สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตชิตสมสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องโอวัลตินครับ ผมอายุ 12 ปี เรียนที่โรงเรียนพิพัฒนา เพื่อประกอบฉากผมชื่อว่าตีน้อยครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
ผมเพื่อนๆรู้วิธีทำให้โลกเราไม่ร้อนหรือเปล่าครับ ผมขอนำเสนอเรื่องการประหยัดพลังงานโดยใช้โปรแกรมแฟลชครับ
ฮ่าฮ่าสนุกจังโงกุนจะเกิดแล้ว
ตีน้อยไม่ดูโทรทัศน์ทำไมไม่ปิดพัดลมในห้องก็เปิดทิ้งไว้
เดี๋ยวผมอ่านจบแล้วก็จะไปดูต่อ ก็เลยไม่อยากปิดเปิดนะสิ
แล้วน้องรู้ไหมว่าเปิดแบบนี้มันสิ้นเปลือง และทำให้โลกร้อนทำไมไม่ช่วยกันเลย
ขอโทษครับพี่แล้วสาเหตุการเกิดโลกร้อนเป็นยังไงครับ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่โลกไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้ จึงทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ปัจจุบันโลกของเราถูกปกคลุมด้วยก๊าซเรือนกระจก เช่นความร้อนภายในรถที่ไม่สามารถระบายออกมาผ่านทะลุกระจกหรือประตูหรือหลังคารถได้ ดังนั้นเมื่อความร้อนออกนอกโลกไม่ได้ ภายในโลกจึงเพิ่มความร้อนมากขึ้น
โหเหมือนที่ผมกำลังเห็นรูปน้ำแข็งขั้วโลกจะละลายใช่ไหมครับ
ใช่ ดังนั้นพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน
ครับพี่ผมจะทำทุกวิถีทางที่จะช่วยโลกครับ
น้องๆรักษาโลกกันให้มากๆนะครับขอบคุณเว็บไซต์ที่ให้รูปภาพและข้อมูลในการเรียน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของผมครับ สวัสดีครับ